ครับสวัสดีคณะครูทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสน.ราชภูมิสมสมัยกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นการนำเสนอเทคนิคการใช้ Padlet สำหรับการพัฒนาสมรรถนะของนักเรียน เป็นตอนที่สามแล้วนะครับครูครับ ตอนที่หนึ่งผมได้กล่าวถึงภาพรวมของ Padlet แล้วก็นำไปสู่การประยุกต์ใช้แท็บเล็ตในลักษณะของ Wall นะครับ แบบกำแพงเป็นการแสดงความคิดเห็นแบบเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะครับ แล้วตอนที่สองนะครับ ผมก็นำเสนอไอเดียโดยใช้ Padlet ในในลักษณะของ Stream กับของ Grid นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็สามารถนำไปพัฒนาสมรรถนะของนักเรียนได้นะครับ ก็ต้องขอรบกวนพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านได้กลับไปรับชมรับฟังทั้งตอนหนึ่งและตอนสองได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องการใช้ Padlet ในธีมของคอลัมน์นะครับ ซึ่งธีมของคอลัมน์นั้นจะสามารถนำไปพัฒนาสมรรถนะด้านการประเมินให้กับนักเรียนได้ ส่วนการจะทำอย่างไรนั้น เดี๋ยววันนี้เราลองมารับชมไอเดียของผมกันนะครับ ก่อนอื่นคุณครูก็เข้าไปที่ Google ตามปกตินะครับ ก็พิมพ์คำว่า Padlet P A D L E T นะครับ ขึ้นมา พอคุณครูเข้ามาเสร็จนะครับ ถ้าสมมุติเราล็อกอินค้างไว้ ก็จะขึ้นมาหน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นกระดานกระดานนะครับ ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือคุณครูสามารถสร้างกระดานต่อเนื่องได้ สมมติวันนี้เราทำที่บ้านแล้วยังไม่เสร็จ กลับไปทำต่อที่โรงเรียนได้นะครับ เพราะว่ามันมีลักษณะเป็นออนไลน์นั่นเอง วันนี้นะครับจะมานำเสนอไอเดีย การพัฒนาสมรรถนะด้านการประเมินนะครับ โดยใช้ Padlet ในลักษณะของธีมคำว่าคอลัมน์นั่นเอง เราลองมาดูตัวอย่างก่อนนะครับ นะครับผมครับ คอลัมน์หมายถึงว่าแท็บแท็บเล็ตจะแบ่งออกเป็นคอลัมน์ตามที่เรากำหนดนะครับ แต่สิ่งสิ่งที่นำมากำหนดนั้นต้องเป็นสิ่งที่สอดรับกับธีม ยกตัวอย่างนะครับธีมวันนี้เรามีตัวอย่างเรื่องของยีราฟ เพราะฉะนั้นในคอลัมน์เราก็อาจจะตั้งโจทย์ว่านักเรียนอยากรู้อะไรนะครับ อันที่สองคอลัมน์ที่สองนะครับ แล้วเราจะรู้ แบบนี้ได้จากที่ไหนบ้าง นะครับและที่สาม แล้วเราจะเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากไหนบ้าง ลักษณะประมาณนี้ซึ่ง จุดเด่นของคอลัมน์ผมก็คิดว่าตรงเนี้ย เราสามารถนำไปใช้พัฒนาสมรรถนะด้านการประเมินได้นะครับเราลองมาดูไอเดียกันนิดนึง พอคุณครูเข้ามาเสร็จก็กดเลือกนะครับทุกครั้งนะครับผมก็จะบอกว่าให้คุณครูเข้าไปที่ ปรับแต่งก่อนนะครับ สองคลิปที่ผ่านมาทั้งสามกระดานนะครับผมจะมีธีมก็คือธีมของฤดูฝน ซึ่งพื้นฐานของคำว่าการศึกษาฐานสมรรถนะนั้น ควรจะเอาธีมที่นักเรียนเห็น ทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยโยงเข้ามาสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนนั่นเองซึ่งตรงนี้เป็นหลักสำคัญของคำว่าสมรรถนะนะครับ สมมุติเราเลือกคอลัมน์นี้แล้วนะครับเราจะตั้งชื่อว่า การประเมิน นะครับ การประเมิน ภาพวาด ในฤดูฝน คำอธิบายนะครับคำอธิบาย ให้นักเรียน สร้าง เกณฑ์การประเมิน ภาพวาด ในฤดูฝน ครับอย่างนี้เราจะมีไอคอนไหมนะครับเราลองเลือกดูอาจจะเป็นอ่าคนยิ้มหน่อย นะครับตรงนี้ ที่อยู่ภาพพื้นหลังเราเราชอบไหมถ้าเราไม่ชอบเราก็ไปดูภาพอื่นนะครับ อาจจะชอบเป็นภาพเป็นลมแบบนี้นะครับ ฟอนต์เลือกได้นะครับตรงนี้ตรงนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วนะครับเพราะว่าเราคุยกันมาสองคลิปแล้วนะครับ ความคิดเห็น นะครับ ให้คะแนนสักนิดนึงนะครับคะแนนสูงสุดเอาขอสิบพอนะครับตรงนี้ กรองคำหยาบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ทุกครั้งนะครับคุณครูอย่าลืมบันทึก แล้วก็กดปิดนะครับ แชร์ เราก็มาตั้งค่าการแชร์ก่อนนะครับ ความเป็นส่วนตัวเราต้องการเป็นสาธารณะแล้วก็นักเรียนทุกคนสามารถเขียนได้ นะครับก็บันทึกนะครับอย่าลืมนะครับครูครูต้องกดบันทึกเสมอตรงนี้ นะครับ ส่วนอันนี้เราลองมาดูตรงนี้ก่อนนะครับคัดลอกลิงก์ คิว อาร์ Code อะไรต่างๆตรงนี้ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับอ่ะเราลองมาดูกัน ธีมของผมในวันนี้ก็คือ อยากให้เด็กได้ร่วมกันสร้าง รูบิกนั่นเอง แต่ภาระงานที่เรามอบหมายนั้นคือภาพวาดในฤดูฝน เทคนิคที่ผมนำเสนอก็คือ เราอาจจะบอกนักเรียนว่านักเรียนในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเรามา วาดรูปในฤดูฝนกัน นะครับ นักเรียนคิดว่า ครูควรดูอะไรบ้าง คำว่าดูอะไรบ้างก็คือการกำหนดเกณฑ์ร่วมกันนั่นเอง หากเรายิงคำถามนี้กับนักเรียน นักเรียน สองสัปดาห์นะ เดี๋ยวเรามาวาดภาพในฤดูฝนกัน เมื่อวาดเสร็จเนี่ย เธอคิดว่าครูควรดูอะไร คำถามนี้สำคัญนะครับ เมื่อวาดเสร็จคุณ เธอคิดว่าครูควรดูอะไร นักเรียนอาจจะตอบว่าครูครับ ดูเรื่องความสวยงาม ความสวยงาม นะครับ เรากดบันทึกไว้ก่อน เพิ่มส่วนครับครูครับตรงนี้ อ่า ตอนนี้เธออยู่มหนึ่งเอาสักสามเกณฑ์เนาะ เราได้แล้วความสวยงาม ครูครับ ผมคิดว่าดูเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ความคิด สร้างสรรค์ กดบันทึกนะครับ ครูครับ ผมว่าดูเรื่องของความ เหมาะสมขององค์ประกอบ อ่ะ ดูองค์ประกอบ อ่า เธออยู่มหนึ่งนะ ดูสามด้านพอสมมุตินะครับ ตรงเนี้ยผมว่าเป็นการฝึกสมรรถนะด้านการประเมินเลยว่า การทำงานต่างๆ นักเรียนจะเรียนรู้เลยว่า อ๋อ ถ้าเราวาดรูปนะ ควรมีเกณฑ์ยังไงบ้าง ถ้าเราออกมาร้องเพลงนะ เราควรมีเกณฑ์ยังไงบ้าง ถ้าเราทำรายงานนะ เราควรมีเกณฑ์ยังไงบ้าง ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าตรงเนี้ย คุณครูเราอาจจะมองข้ามในการสร้างเกณฑ์ร่วมกับนักเรียน เพราะฉะนั้น ไอเดียจากคลิปวันนี้ฝากให้คุณครูได้เอาไปใช้กับนักเรียนของตนเองนะครับ คือการฝึกสร้างเกณฑ์การประเมินร่วมกับนักเรียน หลังจากนั้นนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วว่าเราจะดูที่ความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ องค์ประกอบ หลังจากนั้นเราก็ยิงคำถามต่อครับ นักเรียนความสวยงามยังไงถึงเรียกว่าหนึ่ง ความสวยงามยังไงถึงเรียกว่าสอง ความสวยงามยังไงถึงเรียกว่าสาม เราก็ลองมาดูนะครับ ระดับหนึ่ง สมมติเราเอาแค่สามระดับพอนะครับ ตรงนี้เราจะปล่อยนักเรียนช่วยกันคิด ระดับหนึ่งนะครับ เพิ่มอีกอันก็จะเป็น ระดับสอง ระดับสาม เราอยู่มหนึ่งเราเอาสามระดับพอนะนักเรียนนะครับ นักเรียนจะตอบกันมาแบบนี้ ความคิดสร้างสรรค์เช่นกันครับ ระดับหนึ่งเป็นยังไง ในมุมมองของนักเรียนนะครับครูครับ ตรงนี้ เน้นย้ำเลยว่าเป็นมุมมองของนักเรียน ระดับสอง แล้วก็ ระดับ สาม องค์ประกอบเช่นกันครับถามนักเรียนเลยครับว่านักเรียนองค์ประกอบนะอย่างไงถึงเรียกว่าระดับหนึ่ง ระดับสอง แล้วก็สุดท้ายคือระดับสาม ประมาณนี้นะนักเรียนนะเพราะนั้นหลักๆนะอีกสองสัปดาห์ ครูจะให้นักเรียนมาวาดภาพกันพอวาดเสร็จคุณครูจะดูอะไรบ้างครูจะดูความสวยงามความคิดสร้างสรรค์แล้วก็องค์ประกอบซึ่งทั้งสามอันเนี้ยเกิดจากการที่เราแลกเปลี่ยนกับนักเรียน พอเราได้หัวข้อตรงนี้แล้วนะครับก็มาถามนักเรียนต่อว่าระดับสามควรเป็นยังไงระดับสองควรเป็นยังไงระดับหนึ่งควรเป็นยังไงในแต่ละเกณฑ์ในแต่ละด้าน พอเราได้พอเราเคลียร์ concept กับนักเรียนนี้เสร็จแล้ว เราก็ส่งลิงก์นี้ให้กับนักเรียน อาจจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งทำเรื่องความสวยงามกลุ่มที่สองทำเรื่องความคิดสร้างสรรค์กลุ่มที่สามทำเรื่องขององค์ประกอบ นักเรียนก็จะเรียนรู้ตัวเองแล้วว่าสมรรถนะด้านการทำงานเป็นทีมเกิดแน่นอน สมรรถนะด้านการสื่อสารเกิดแน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสมรรถนะด้านการประเมินนั่นเอง นะครับพอเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จ เราก็มา Copy Link นะครับ Copy Link ไว้ แล้วก็เราก็ไปไว้ที่ Microsoft Word นะครับ เราเอาเอาลิงก์มาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับครูครับหลังจากนั้นเราก็ลอง ออกไปก่อนนะครับ ออกไปก่อนนี่กระดานของเราขึ้นมาแล้ว เราก็ลองออกดูซิทดสอบก่อนออกจากระบบ นะครับ ผมก็จะลองเอาลิงก์นี้นะครับคุณครูทุกท่านก็จะเอาลิงก์เนี้ย ส่งเข้ากลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ให้กับนักเรียนทุกคน เพราะนั้นนักเรียนพอกดลิงก์นี้เสร็จเขาจะเห็นหน้าจอแบบนี้เลยครับครูครับ เพราะนั้น ถ้าเขารู้ว่าเขาอยู่กลุ่มที่สองซึ่งต้องรับผิดชอบเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เขาก็จะมาพิมพ์ตรงนี้ครับครูครับ พิมพ์ตรงนี้เลยคอมเมนต์ระดับสามเป็นยังไง นักเรียนก็จะอธิบายเลย ว่าความคิดสร้างสรรค์ในมุมมองของเขาระดับสามควรเป็นยังไงเช่นนะครับ มี ภาพวาด ที่สวยงาม มี ความคิด ที่แปลกใหม่ สมมตินะครับ อ่าอันนี้คือระดับสามนะครับ ระดับสองล่ะ มีภาพวาด ที่สวยงาม แต่มีความคิด แบบเดิมๆนะครับ สมมติ ระดับหนึ่งล่ะ มีภาพวาด ที่ ไม่ค่อย สวยงาม เท่าไหร่ สมมตินะครับ ไม่ค่อยสวยงามแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กแต่ละกลุ่มก็จะเห็นไอเดียของเพื่อนแล้วว่า อ๋อ ความสวยงามนะ สามต้องเป็นอย่างนี้ สองต้องเป็นอย่างนี้ หนึ่งต้องเป็นอย่างนี้ ความคิดสร้างสรรค์นะ สามต้องเป็นอย่างนี้ สองต้องเป็นอย่างนี้ หนึ่งต้องเป็นอย่างนี้ องค์ประกอบนะ สามต้องเป็นอย่างนี้ สองต้องเป็นอย่างนี้ หนึ่งก็เป็นอย่างนี้ เมื่อนักเรียนทุกกลุ่มทำเสร็จ ก็ลองมาโหวตให้เกรดกัน ว่าไอเดียตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ตะกี้เราตั้งที่สิบ สมมุติเราให้สักเจ็ด โอ้ เพราะนั้นเจ้าของ ผลงานในความคิดสร้างสรรค์ เขาก็จะรู้แล้วว่าเพื่อนเขาให้เจ็ด หมดทุกด้านเลยสมมุตินะครับ เพราะนั้นเจ้าของผลงานก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเราต้องปรับปรุง เพื่อนเขาอาจจะคอมเมนต์ว่าเออตรงเนี้ยมัน มัน อ่านแล้วยังไม่เข้าใจนะ หรืออะไรต่างๆ เจ้าของกลุ่มนี้ก็จะมาช่วยกันว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้กลายเป็นคะแนนเต็มสิบ กลุ่มอื่นก็เหมือนกัน เพื่อนๆก็จะแลกเปลี่ยนกัน สุดท้ายนะครับ คุณครูก็จะมีหน้าที่คอย คอยสนับสนุนให้ เกณฑ์การประเมินนี้ให้เรียบร้อย นะครับ ทุกกลุ่มนำเสนอจนเสร็จสรรพแล้ว มีคะแนนพึงพอใจอะไรเรียบร้อยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ครบทุกอัน พอตรงนี้ครบเสร็จ ก็ เช่นเดิมครับครูครับ เช่นเดิมครับ ก็คือ เราก็เข้าล็อกอินเข้ามาดูกระดานตรงนี้ เด็กแต่ละกลุ่มก็จะมีการแบ่งงานอะไรกันต่างๆนะครับ ส่วนครูเราก็จะมองเห็นว่า นักเรียนแต่ละกลุ่มนั้น เขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ นะครับ อันนี้ผมต้องขอออกก่อนนะครับ Login with Google พอเรามอบหมายให้ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทำ เพราะนั้น เราเป็นเจ้าของกระดานเราก็จะมองเห็นภาพรวมแล้วว่าเด็กแต่ละกลุ่มทำอย่างไร เราก็มีหน้าที่คอยสนับสนุนคอยเสริมในแต่ละองค์ประกอบในแต่ละด้านในแต่ละรูบิกต่างๆให้ชัดเจน พอตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเห็นคุณครูเห็นทุกอย่างเรียบร้อย เราก็ดำเนินการปริ้นครับครูครับ ทำเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ทำเป็น พี ดี เอฟ แบบนี้นะครับ นะครับ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะ สาม เป็นยังไง สอง เป็นยังไง หนึ่ง เป็นยังไงนะครับ เพราะนั้นคุณครูก็เอาเนี้ยปริ้นแปะไว้ ว่าอีกสองสัปดาห์นะ ความสวยงามยังไงที่เรียกว่าสาม ยังไงเรียกว่าสอง ยังไงเรียกว่าหนึ่ง ความคิดสร้างสรรค์นะ ยังไงเรียกว่าสาม ยังไงเรียกว่าสอง ยังไงเรียกว่าหนึ่ง องค์ประกอบนะ ยังไงเรียกว่าสาม ยังไงเรียกว่าสอง ยังไงเรียกว่าหนึ่ง ก็ปริ้นแปะไว้ เพราะนั้นในสองสัปดาห์ข้างหน้านักเรียนก็จะไปซ้อมตัวเอง ทุกคนอยากได้คะแนนเต็มสามหมดครับครูครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้นำไอเดียเนี้ยไปใช้กับเด็ก นะครับ ก็ก็ฝากไอเดียแบบนี้ครับให้กับพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านได้ลอง นำไปใช้สร้างเกณฑ์ร่วมกับนักเรียน ซึ่งตรงนี้ผมมองเลยว่านักเรียนจะเกิด สมรรถนะด้านการประเมินอย่างแน่นอน ส่วนสมรรถนะที่เกิดตามมาเช่น สมรรถนะการทำงานเป็นทีม สมรรถนะการสื่อสาร สมรรถนะด้านอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเข้ามานะครับ ตรงนี้ฝากฝากทุกท่านไว้นะครับ เป็นไอเดียให้กับนักเรียนได้นำไปใช้นะครับ สำหรับ วันนี้เป็นการทำคลิป Padlet ถึงคลิปที่สามแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ครอบคลุมทุก สี่ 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 สี่ธีมแล้วนะครับ ตั้งแต่ wall นะครับ ตั้งแต่ stream ตั้งแต่ grid แล้วก็ในเรื่องของคอลัมน์นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ จะเหลืออีกสามธีมได้แก่ธีมแผนที่ ธีม Canva แล้วก็สุดท้ายคือธีม Timeline นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูไอเดียกันว่า อีกสามธีมที่เหลือเนี่ย คุณครูจะสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาสมรรถนะของนักเรียนด้านไหนได้ได้บ้างนะครับ ก็ออกตัวนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นไอเดียเฉยๆคุณครูอาจจะประยุกต์ได้ แปลกแหวกแนวกับผมก็ได้ ธีมนี้อาจจะเหมาะกับ การเรียนการสอนแบบนี้ก็ได้ เช่นธีมคอลัมน์วันนี้คุณครูอาจจะไปประยุกต์ใช้เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาก็ได้นะครับ หากคุณครูได้เอาไปใช้แล้วมีอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ยินดีนะครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้ว่าอ๋อธีมคอลัมน์ ดิฉันได้เอาไปทำอย่างอื่น ก็เป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ระหว่างเพื่อนครูและระหว่างผมกับเพื่อนครูต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนครูทุกท่านครับที่รับชมจนจบคลิปที่สามในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเรามาเรียนรู้ไอเดียว่า Padlet สามารถพัฒนาสมรรถนะนักเรียนด้านไหนได้อีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ